ตะวันบ่ายคล้อยวันนั้น แสงแดดแผดแสงแรงกล้า ลมร้อนกระจายไปทั่วบริเวณริมฝั่งลำตะคองเขตท้องที่ตำบลซับม่วง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีกระท่อมของชาวประมงน้ำจืดปลูกเรียงรายอยู่ตามริมฝั่ง ชายฉกรรจ์สองคน ซึ่งยืนอยู่กับชายฉกรรจ์วัยกลางคนที่กำลังทำความสะอาดปืนลูกซองยาวอยู่อย่างขมักเขม้น ความแค้นของพ่อในครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก ชายวัยกลางคนเอ่ยปากขึ้น ในมือถือผ้าเช็ดถูลำกระบอกปืนไปพลาง ไอ้นั่นมันถึงเวลาตายเสียที มันสร้างรอยแค้นให้กับพ่อมานานนับครั้งไม่ถ้วน ข่ายดักปลาของพ่อที่วางไว้ในเขื่อนลำตะคอง มันนั่นแหละเป็นคนขโมยไปทุกครั้ง แม้กระทั่งปลาที่ติดข่าย มันก็ขโมยเอาไปหมด เอ็งสองคนคิดว่าจะทำยังไงดี มันทำกันอย่างนี้เท่ากับยามน้ำหน้ากัน ชายฉกรรจ์หนึ่งในสองกล่าวขึ้น ฉันว่าควรล้างโคตรมัน ทำไมเอ็งคิดอย่างนั้น ไอ้นั่นมันทำกับพ่อคนเดียว ควรจะเก็บไอ้นั่นคนเดียว ถ้าพ่อไม่ล้างโคตรมันทั้งพ่อทั้งลูก ก็มีหวังได้ติดคุกกันหัวโตแน่นอน ชายฉกรรจ์คนเดิมให้ความเห็น เราจะต้องปิดปากมันให้หมด อย่างน้อย เราก็สู้ความกับผี ดีกว่าสู้ความกับคน เออมันก็น่าคิด งั้นเอาล่ะ เราลองมาวางแผนกันดูว่าควรจะจัดการยังไงให้มันรัดกุมที่สุด สามพ่อลูก จึงได้นำเอาสุรามาเลี้ยงดื่มกัน ชายวัยกลางคน ที่เป็นพ่อของสองชายฉกรรจ์ทั้งสอง นั่นคือนายแสวงอายุย่างเข้าวัยห้าสิบสี่ปี ซึ่งยึดอาชีพหาปลาในเขื่อนลำตะคองขุมทรัพย์มหาศาลของคนยากจน และเป็นขุมผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ส่วนชายฉกรรจ์ที่เป็นลูกชายของนายแสวง นั่นคือนายนิวัฒน์และนายอาวุธ วัยเพิ่งพ้นหน้าบวช และเพิ่งย่างเข้าสู่วัยฉกรรจ์ส่วนไอ้นั่น ที่นายแสวงกล่าวถึงนั้น คือนายสนั่น ผู้เพิ่งมายึดอาชีพหาปลา และปลูกกระท่อมอาศัยอยู่ริมเขื่อนลำตะคอง ด้วยวัยที่เพิ่งย่างเข้าสามสิบสามหน้าฝน พร้อมกับลูกเมียอีกสามชีวิต ชื่อนางทวนวัยสามสิบปีเศษ ในที่สุดแผนการร้ายที่ทั้งสามพ่อลูกร่วมกันวางแผนในวงเล่าก็สำเร็จลง เอ็งสองคนไปคุมตัวนางทวนกับลูกทั้งสองของมัน เอาไปมัดไว้ในกระท่อม ส่วนพ่อจะไปดักซุ่มไอ้นั่นในลำตะคอง เมื่อมันตายแล้วให้นำร่างมันไปไว้ที่กระท่อม แล้วจัดการจุดไฟเผาทิ้งเสีย ย่ำค่ำวันนั้น ปฏิทินถูกฉีกทิ้งไปเป็นใบที่สี่ นายสนั่นก็ให้นางทวนเมียคู่ชีพ จัดหาข้าวปลากินจนอิ่ม และหลังจากนั้น นายสนั่น ได้จัดเตรียมเครื่องมือจับปลา ขนลงสู่เรือกู้ชีพ โบกมือให้ลูกสองคนที่วัยกำลังน่ารัก แล้วรีบจ้ำพายเรือออกสู่กลางลำตะคอง พ่อจะกลับมาเร็วไหมเสียงลูกชายร้องตะโกนไล่ตามหลัง สนั่นหันกลับมาตะโกนบอกลูก พ่อจะกลับมาเร็วที่สุดลูก สนั่นออกไปกลางลำตะคองจัดการวางข่ายดักปลาตามจุดต่างๆเมื่อตรวจดูความเรียบร้อยจนแน่ใจแล้วจึงได้จ้ำพายนำเรือกลับเข้าสู่ฝั่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อรอเวลาปลาจะติดตะข่าย ระหว่างที่จ้ำพายเรือเข้าฝั่งนั้น สายตาคู่หนึ่งมองอย่างทะมึงถึง และหัวใจที่เต้นไปด้วยเพลิงแค้น เมื่อสนั่นพายเรือใกล้ฝั่งเข้ามา เสียงนกแสกร้องขึ้นหนหนึ่ง ในบัดดลนั้น ก็มีเรือพายลำหนึ่ง พุ่งออกมาจากฝั่งอย่างรวดเร็วคนที่นั่งพาย จ้ำพายอย่างรีบร้อน มุ่งหน้าตรงดิ่งเข้าหาเรือของสนั่น ที่พายเอื่อยๆเข้าสู่ฝั่ง แม้แสงตะวันจะมืดไปนานแล้ว แต่สนั่นก็ยังสังเกตเห็นว่า คนที่นั่งจ้ำพายเรือพุ่งเข้ามาหานั้นคือนายแสวง คู่ปรับเก่า ทันเท่าความคิด จึงรีบเร่งจ้ำพายเรือเร็วยิ่งขึ้น เพื่อให้ถึงฝั่งได้เร็วที่สุดและดูเหมือนว่าแสวงจะรู้เท่าทันจึงได้รีบวางพายกับเรือคว้าอาวุธปืนลูกซองยาวขึ้นประทับบ่าสับไกลั่นเปรี้ยงออกไป เสียงปืนดังขึ้นในเสี้ยววินาที สนั่นรู้สึกเสียวแปลบที่แขนและขา ความสำนึกหนีตายจึงเกิดขึ้นสนั่นรีบกระโจนพรวดลงสู่น้ำ รีบระดมเรี่ยวแรงเท่าที่มีว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง ส่วนแสวงไม่ลดละ พายเรือไล่กวดมาให้ประชิด เพื่อยิงซ้ำอีกนัดสนั่นใช้ความว่องไวว่ายน้ำเข้าฝั่ง วิ่งหลบหนีเข้าหาที่กำบัง พอได้จังหวะก็วิ่งกลับไปยังกระท่อม ทวนทวน รีบพาลูกๆหนีจากกระท่อมไปเร็ว ไอ้แหวงมันตามมาแล้วมันกำลังไล่ตามมาเข้าไปก่อนเอ็งรีบพาลูกหนีเร็ว ไม่ฟังเสียงตอบจากนางทวนอีกแล้ว สนั่นได้วิ่งหนีต่อเข้าไปในป่าเพื่อหลบซ่อน และสมสารไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในบริเวณนั้น ให้ช่วยนำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ที่ผมต้องรบกวนอีกอย่างก็คือขอให้ช่วยไปแจ้งกำนันเลื่อนช่วยไปคุ้มครองลูกเมียผมด้วยนายสนั่นสั่งเสียกับชาวบ้านที่ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาล สายไปเสียแล้ว กำนันเลื่อนเจ้าของพื้นที่ตำบลซับม่วง ทันทีที่ได้รับคำบอกเล่าจากลูกบ้าน ที่ช่วยนำสนั่นส่งโรงพยาบาล กำนันเลื่อน รีบนำลูกบ้าน รุดไปยังกระท่อมของนายสนั่นแต่ภาพที่พบกับสายตาคือแสงไฟที่ลุกโชติช่วงเผากระท่อม พร้อมกับร่างของนางทวนกับลูกอีกสองคน ซึ่งกลายเป็นตอตะโกไปแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหาได้รอดพ้นสายตาของเพื่อนบ้านคนหนึ่งไปไม่ เรื่องที่จะทำให้เป็นความลับสุดยอด มันก็ไม่เป็นความลับเสียแล้ว เพราะขณะที่สนั่น วิ่งมาบอกให้นางทวนหอบลูกหลบหนี แล้วตัวในสนั่นวิ่งหนีไปก่อนนั้น มัจจุราช มันก็โอบแขนอันดำทะมึนทั้งสองข้าง มาโอบล้อมกระท่อมไว้ ลูกชายของนายแสวงทั้งสองคนคือนายอาวุธกับนายนิวัฒน์ได้ไปถึงกระท่อม ขณะที่นางทวนกำลังจูงแขนลูกทั้งสองคน วิ่งหนีออกจากกระท่อมพอดี ทั้งสองไม่พูดพร่ำทำเพลงตรงเข้าจับนางทวนกับลูกทั้งสองคน มัดไว้กับเสาเรือน แล้วจากนั้นคนทั้งสองจึงสวมวิญญาณยมทูตตรงเข้าทำร้ายลูกทั้งสองของนางทวนจนเสียชีวิต ซึ่งนางทวนเองจะเข้าช่วยเหลือก็ไม่ได้เพราะถูกจับมัดมือกับเสาแน่นหนา ทำไมพวกเองถึงทำกับข้าอย่างนี้ ไปทำกับลูกข้าที่เขาไม่รู้เรื่องพวกเองต้องการอะไรที่มาทำเช่นนี้ นางทวนอดร้องด่าไปไม่ได้ ต้องการชีวิตพวกเองทั้งโคตรนะสิไปถามผัวเองสิว่าทำไมพวกข้าต้องทำอย่างนี้ หนึ่งในสองพี่น้องตะคอกใส่ แล้วสำทับอีกว่า เดี๋ยวเองก็รู้ผัวเองต้องจบสิ้นความชั่วที่นี่ เฮ้ยหยุดก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรมันเสียงร้องดังมาจากชายป่าเป็นเสียงของนายแสวง พ่อของคนทั้งสองนั่นเอง ที่ร้องดังขึ้นมาพร้อมกับเดินถือปืนยาวตรงมาเมื่อเห็นสภาพลูกของนางทวน ซึ่งเสียชีวิตไปเช่นนั้นจึงได้ร้องสั่งว่า เปลวผ้าคลุมหัวนางนี่ และลูกๆของมันไว้ ทั้งสองจึงวิ่งไปคว้าผ้าจากในกระท่อมมา ได้ช่วยกันคลุมศีรษะของนางทวน และศีรษะของลูกทั้งสองของนางทวนที่เสียชีวิตไปแล้ว เสียงหักลำกล้องขึ้นนกปืนดังคลิกนางทวนหันไปตามเสียงนั้นแต่ไม่มีโอกาสมองเห็นอีกแล้วเพราะถูกคลุมด้วยผ้าไว้แน่น จนมองอะไรไม่เห็นฉับพลันนั้นเสียงระเบิดกระสุนก็ดังเปรี้ยงขึ้น นางทวนก็จบชีวิตตามลูกไปอีกคน นายแสวงสวมวิญญาณยมทูตที่ใจเย็นใช้อาวุธปืนลูกซองสังหารนางทวน แล้วบรรจุกระสุนใหม่อีกครั้ง และลั่นไกอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าตายสนิท เฮ้ยเอาน้ำมันก๊าซราดกระท่อม แล้วจุดไฟเผาให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่ตอแสวงร้องสั่งลูกชายทั้งสองคนซึ่งกุลีกุจอช่วยกันนำเอาน้ำมันก๊าซไปราด แล้วจุดไฟเผากระท่อมจนวอดเป็นเถ้าถ่าน แล้วทั้งสามพ่อลูก ก็ออกลุยป่าเพื่อควานหาตัวในสนั่นอีกครั้งหนึ่งแต่ควานหาหลายชั่วโมงก็ไม่พบร่องรอยเสียแล้ว พันตำรวจโทอิทธิศักดิ์อินทถมยารองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเงยหน้าขึ้นจากการตรวจดูรายงาน จากพันตำรวจโทจักรินวัฒนภักดีสารวัตรใหญ่ปากช่องมองหน้าพันตำรวจโทจักรินจ้องเขม็ง ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ มันไม่ใช่มีสาเหตุมาจากขัดผลประโยชน์ในการดักจับปลาในเขื่อนลำตะคองอย่างเดียว มันน่าจะมีอะไรแอบแฝง มีเบื้องหลังลึกไปกว่านี้ เรื่องแค่ลักข่ายดักปลา ไม่น่าจะทำกันถึงขนาดนี้ เอาล่ะ เราไปล้อมจับตัวในแสวงกับลูกๆกันก่อน แล้วค่อยสืบสาวราวเรื่องให้ถึงเบื้องหลัง หลังจากนั้นตัวนายแสวงก็ถูกควบคุมตัวไว้โดยละม่อมที่บ้านพักบ้านเขาน้อยตำบลซับม่วงอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยอาวุธปืนลูกซองยาว กับกระสุนที่เหลืออยู่อีกเจ็ดนัด และยอมรับสารภาพจนหมดสิ้นยืนยันถึงสาเหตุที่ร่วมกับลูกปฏิบัติการในครั้งนี้ว่า มาจากสาเหตุโกรธแค้นนายสนั่น ที่ชอบขโมยข่ายดักปลาของตนไปเป็นประจำจึงวางแผนสังหารเสีย ส่วนนายอาวุธและนายนพรัตน์ลูกชายทั้งสอง หลังจากที่ก่อพฤติกรรมไปแล้วได้พากันหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบสวนติดตามควานหาตัวอยู่ กรรมชั่วนั้น ไม่ว่าผู้ใดก่อขึ้น ก็ต้องได้รับกรรมชั่วสนองอย่างแน่นอน และจากการสืบสวนสอบสวนเบื้องหลังของการสังหารที่ผิดวิสัยของมนุษย์ มันก็เริ่มกระจ่างขึ้น จากทีมงานสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งเพิ่งจะได้ทราบข้อเท็จจริงขึ้นมาคราวนี้เอง เป็นเรื่องที่ใครก็คาดไม่ถึงเขื่อนลำตะคองแห่งนี้เป็นเขื่อนเก็บบรรจุน้ำ อยู่ในความดูแลของกรมชลประทาน มีเนื้อที่ซึ่งไม่รวมทั้งคลองส่งน้ำประมาณ ห้าพัน ไร่ ภายในอ่างเก็บน้ำมีปลานานาชนิด ที่ทางกรมชลนำมาปล่อยไว้เช่นปลาบูปลาจีน ปลากระทิงและปลาชนิดอื่นๆเพื่อให้ชาวบ้านมีอาชีพจับปลาขายมีรายได้ รวมทั้งเป็นอาหารสำหรับประชาชนทั่วไปปลาที่มีราคาแพง เป็นที่ต้องการของนักจับปลาจำนวนมาก นักจับปลาเหล่านี้ มีทั้งทหารตำรวจชั้นผู้น้อยอส และราษฎร ที่เดินทางมาจากจังหวัดต่างๆมาตั้งรกรากอยู่ในที่ดินของกรมชลประทานปลูกเป็นบ้านถาวรบ้างเป็นกระท่อมกระต๊อบหรือเพิงหมาแหงน นับร้อยครอบครัวยึดอาชีพจับปลาในอ่างเก็บน้ำ ตามวิธีการต่างๆนำไปขายเป็นประจำเมื่อที่ใดมีผลประโยชน์และที่นั่น ย่อมจะต้องมีเหตุขัดแย้งเมื่อผลประโยชน์เกิดขัดกันในการจับปลา และการแย่งที่สำหรับจับปลา จึงเกิดการสังหารกันตายในอ่างเก็บน้ำ ซึ่งมีมาหลายศพส่วนใหญ่เป็นคดีอยู่ในท้องที่อำเภอสีคิ้วอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นประจำและขณะที่ภายในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้มีผลประโยชน์มากมายมหาศาลก็มีบุคคลผู้ตั้งตัวเป็นเจ้าพ่อขึ้นเป็นกลุ่มๆชาวบ้านเรียกกันว่า กลุ่มเจ้าพ่อเขาน้อยท่างอยซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขื่อนลำตะคอง มีถนนกั้นกลางเจ้าพ่อต่างๆพากันแผ่บารมีโดยการสร้างบุญคุณขึ้นกับราษฎรผู้ที่มีอาชีพจับปลา ให้ราษฎรกู้เงินลงทุนโดยมีข้อแม้ว่าเมื่อจับปลาได้จะต้องเอาไปขายให้กับผู้ให้กู้เมื่อผู้จับปลาได้นำปลาไปขายให้ ก็กดราคารับซื้อ จนชาวบ้านหลายคนทนไม่ได้ต้องแอบหนีนำปลาไปขายให้กับนายทุนอื่นที่ให้ราคาดีกว่านี้ แล้วนั่นเอง ปฏิบัติการอันสุนทรก็เริ่มขึ้น กลุ่มเจ้าพ่อก็จะส่งมือปืนตามล่าชาวบ้านที่แปรพักเหล่านั้น ชาวบ้านที่แปรพักจึงถูกเก็บอยู่บ่อยๆวิธีการสังหาร ก็ใช้วิธีการที่เรียกว่าทำให้เงียบ ซึ่งมีหลายวิธีการ แต่ทั้งหมดเมื่อสรุปแล้ว ผู้ถูกสังหารตาย จะต้องหายสาบสูญอยู่ในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ จึงให้ศพกลายเป็นอาหารอันโอชะ ของปลาที่เอามาขายต่อให้กับผู้บริโภค การสังหารวิธีหนึ่ง ที่ใช้กันประจำก็คือนายทุนเรือเจ้าพ่อจะแกล้งทำเป็นเรือจมในอ่างเก็บน้ำแล้วทำทีไปว่าจ้างชาวบ้านที่ต้องการสังหารมางมเรือ พอชาวบ้านหลงเชื่อ อยากได้ค่าจ้างลงไปงม กลุ่มมือปืนของเจ้าพ่อ ก็จะโยนระเบิดมือตามลงไป เหยื่อเคราะห์ร้ายก็จะถูกระเบิดแหลกเหลว เสียชีวิตอยู่ในอ่างเก็บน้ำแล้วก็กลายเป็นอาหารปลาไป เพราะเกิดจากความละหลวมของเจ้าหน้าที่ ผู้ดูแลอ่างเก็บน้ำแห่งนี้มาช้านาน ไม่ได้วางมาตรการอันใดให้รัดกุมพอ แหล่งขุมทรัพย์ในอ่างเก็บน้ำลำตะคอง จึงกลายมาเป็นสถานที่ที่ใครจะแสวงหาผลประโยชน์อย่างใดก็ได้ ใครที่มีกำลังน้อย ไปขวางผลประโยชน์ของผู้ที่มีกำลังมากกว่า ก็จะต้องมีอันเป็นไปสถานเดียวก็คือถูกเก็บ มิหนำซ้ำในการจับปลาในเขื่อนแห่งนี้ ปล่อยให้มีการกระทำอย่างเสรี จึงมีผู้ใช้วิธีหาปลาด้วยวิธีลัด โดยใช้กระแสไฟฟ้า ซึ่งมีการกระทำกันอย่างมโหฬาร และส่วนใหญ่ลักลอบกระทำในตอนกลางคืน โดยใช้เรือถึง ยี่สิบ ลำ ปลาที่ถูกจับได้ในวันหนึ่งๆมีจำนวนมาก และส่วนใหญ่ ส่งไปขายที่ตลาดปากช่อง และตลาดนครราชสีมา ซึ่งเป็นตลาดกลางของภาคอีสาน ผลประโยชน์นี้เองจึงได้มีการดับชีพกันอยู่ตลอดเวลา รวมทั้งคดีสังหารครอบครัวของนายสนั่น ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เชื่อว่าสาเหตุมาจากเรื่องลักไข่ดักปลาอย่างเดียว น่าจะมาจากสาเหตุอื่นมากกว่า ครับ นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้ จะเป็นอุทาหรณ์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้ว มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ